สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือไหลของถุงเงินถุงทองเข่งน้องนะคะ ทะลุเข่งออกมาแล้วค่ะ อายุก็ประมาณสี่เดือนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มให้ไหลออกมาได้เรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ทะลุเข่งออกมาบ้าง บางส่วนนะคะ แล้วก็อยู่ภายในเข่งบ้างนะคะเพื่อนๆ เขายังออกไม่เยอะค่ะ เพราะว่าใบเขากำลังเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ ตอนนี้เข่งนี้มีทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบนะคะ ห้าใบ ห้าใบนับ หลอดใบใหม่ที่กำลังจะคลี่นะคะ การเจริญเติบโตของ เข่งนี้ใบมีลักษณะใหญ่ ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใหญ่จริงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฝ่ามือนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่จริง กัดสีไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ใบใหญ่แข็งแรง นะคะ โอ้เห็นแล้วแบบ ภาษาอีสานเห็นว่าสะออนนะสะออนใบของเขาทั้งเด้งทั้งใหญ่นะคะเพื่อนๆ สี่เดือนเองค่ะ ตอนนี้ก็ ไหลเนี่ย ทะลุเข่งออกมา นี่ค่ะ นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้จะลงดินแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะลงดินแล้ว เดี๋ยวแม่ดอลล่าซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เขียวๆนะคะ เขียวๆตัวนั้นก็คือจะลงดินแล้วเนี่ยค่ะ มุดดินละ นะคะ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ ก็เดี๋ยววันหยุดนะคะ แม่ดอลล่าก็ จะมาคุ้ยดินแล้วก็ตัดไหลออกมาชำเพิ่มนะคะ เพื่อนๆค่ะ การเจริญเติบโตก็ เจริญเติบโตทางใบอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อย่างเห็นได้ชัด ใบเรียบค่ะ ใบเรียบนะคะ อายุสี่เดือนใบยังเรียบอยู่นะคะ ตัวนี้หกเดือนกว่าใบ ใบเป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆสวยนะคะ เราไม่เน้น <laughs> เรา เราไม่เน้นกัดสีนะคะ เข่งนี้ เราเน้นความใหญ่โตของใบนะคะ ใบใหญ่จริงนะคะ สี่เดือนกว่า หกเดือนกว่านะคะ หกเดือนกว่านี่ การยุบตัวของใบก็เริ่มที่จะเร็วขึ้น แต่การออกหลอดใบใหม่ก็เร็วขึ้นเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ใบ เขาจะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ การ เจริญเติบโตของใบการคลี่ใบก็จะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้คือแม่ดอลล่าพยายามที่จะดึงออกแต่ว่าเหนียวมากเลยค่ะ ต้องหาอะไรมาตัดนะคะ ตัดบริเวณนี้นะคะ ยังลอกกาบใบเขาไม่ได้นะคะ บริเวณนี้แม่ดอลล่ายังหาอะไร อ่า ยังไม่ได้เอาดินมาถมนะคะ มันต้องถมให้แบบ กลบ บริเวณโคนตรงนี้เพื่อให้ไหลเขาออกนะคะ เพราะว่าตาไหลเนี่ยออกรอบ บริเวณกาบใบที่เราลอกออกนะคะ เนี่ยยังอุตส่าห์ทะลุเข่งออกมา อ่า เดี๋ยวรออีกสักพักนะคะ จะคว่ำเข่ง เพื่อที่จะรื้อนะคะ แล้วก็เอาต้นใหม่มา วางบริเวณนี้ให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ แข่งกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าถอยออกมาแล้วนะคะ ประมาณ สองเมตรนี่ค่ะ ความใหญ่โต ของไม้ใบบริเวณนี้นะคะ ทั้ง บอนดำแบ็กเมจิกนะคะ ถุงเงินถุงทองออดิบ ใหญ่มากค่ะ นะคะ ออดิบนี่สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ออดิบเนี่ยให้หน่อดกนะคะ ไหลของเขาก็โผล่ขึ้นมาก็ให้หน่อเลยนะคะ อ๋อ นี่ใบนี้ด่างค่ะเพื่อนๆดู ด่าง ด่างไปอีกแบบ เออ ใบนี้ติดด่างมาค่ะ เนี่ย ด่างแบบไหนนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ ให้เขาโตก่อนค่ะ ใบนั้นก็ด่างนะคะ ดูสิคะ อ่า หน่อของเขาออกเยอะมากนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะคะ ห้า หก นะคะ เจ็ด โอ้โห ดก ดกมาก แล้วก็ตามไหลของเขานี่ค่ะ อันนี้โดยเฉพาะออดิบนะคะ ตามไหลเนี่ย โอ้ย ตัวนี้ยุบแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่จริงถ้าแม่ดอลล่า ตัดไหลของเขาอย่างนี้ไปชำก็จะได้ ออดิบ เนี่ยค่ะ ยอดเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าตัดไหลไปชำก็จะได้ ต้นอ่อนของออดิบนะคะ จากไหล เดี๋ยวลองดูเนาะ เดี๋ยวเลิกงานคืนนี้เดี๋ยวแม่ดอลล่าตัดไปชำลองดูนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่นะคะ โอ้โห ขยายพันธุ์ทั้งจากไหลจากหน่อ ก็ พอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ออดิบต้นนี้นะคะ การปลูกก็เท่าๆกับ ถุงเงินถุงทองเข่งนี้ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะคะ ได้ระยะที่จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนแล้วค่ะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยค่ะ เนี่ยออดิบ ดูใบของเขาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบนะคะ แล้วใบไม่ใช่เล็กค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นปัญหาอย่างยิ่ง ตอนนี้คือ อ่า แยกหน่อแยกไหลไม่ทันนะคะเพื่อนๆ ดินปลูกไม่พอนะคะ ดูบอนดำตัวนี้ก็เลื้อยไปทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยออกมาจากเนี่ย สามารถที่จะตัดแล้วก็เอาไปปลูกได้แล้วนะคะ ตัวโน้นก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ หน่อของเขานะคะ ฝั่งนี้ด้วยนี่ค่ะ ออกมาอีกนะคะ ลูกดกจริงๆ เอ๊ะ ฝั่งนี้มีคนมาขุด ใครนะมาขุด นี่ค่ะ คงไม่ใช่ค่ะ ตอนเราฉีดน้ำนะคะ น้ำเขาอาจจะลงไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ใหญ่โตมโหฬารค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆอ่าจะ จะว่านานก็นานอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนแล้วเขาจะแบบ ให้เราขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนได้ก็ใช้ระยะเวลาเกือบครึ่งปีนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเลี้ยงไปให้เขาเจริญเติบโตนะคะ เมื่อได้ระยะเราก็จะได้ อ่า ขยายพันธุ์ต้นไม้ที่เราปลูก โดยเฉพาะไม้ใบต่างๆเนี่ย เขาก็จะให้หน่อให้ไหลออกมาให้เราขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนได้เยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นช่วงแรกเราก็ดื่มด่ำกับความสวยงามของ ของใบของเขาก่อนนะคะ เพราะว่าการเจริญเติบโตของไม้ใบก็คือขนาดของใบเขาจะใหญ่นะคะ ช่วงแรกๆนี่เราก็จะโอ้ไม้ใบสวยนะคะ พอถึงระยะที่เขาให้หน่อให้ไหล ใบเขาก็จะเริ่ม เริ่มไม่ค่อยสวย แต่ว่าหน่อหรือไหลของเขานี่จะเยอะนะคะ แสดงว่าเขาหาอาหารนี่ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงหน่อเลี้ยงไหลของเขานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ถึงระยะของแต่แต่ละต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ สวยงามค่ะ นะคะ เพื่อนๆ ก็ถือว่าการปลูกไม้ใบ สรุปแล้วก็คือระยะเวลาที่การให้หน่อให้ไหลเนี่ย ก็จะ เอ่อ ประมาณเท่าๆกันนะคะ สี่เดือนขึ้นนะคะ สี่เดือนขึ้นก็เริ่มที่จะแตกหน่อแตกไหลแล้วนะคะ เพราะว่าเราแม่ดอลล่านี่เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆจนได้แบบใหญ่บิ๊กเบิ้มอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อย่างตัวนี้ก็คือสามารถลอกกาบได้แล้วค่ะ อ่า ว่านนาคราชเนี่ย พอเราลอกกาบใช่ไหมคะ ดึงออกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ดึงกาบออกอย่างนี้ นี่ค่ะ เนี่ย แล้วก็เราก็ใช้ดินเนี่ยกลบนะคะ กลบรอบๆ เดี๋ยวเขาก็จะออกไหล ออกหน่ออย่างนี้มาให้เรานะคะเพื่อนๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะเพื่อนๆ ไม้ที่ อ่า ที่ ใบ มีรอยหยักที่อ่อนช้อยนะคะ แต่ แต่ ความแข็งแกร่งของใบนี่สุดยอดเลยนะคะ เสียนนาคราชนะคะ เสียนนาคราชจะ จะ จะเร็วนะคะ ประมาณสามเดือนนะคะ ต้นนี้ ก็ได้ ได้หน่อแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้คือ ว่านสบู่เหล็กนะคะ หลอดใบใหม่ ออกมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ว่านสบู่เหล็กนะคะ หรือออดิบดำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบอย่างนี้เราก็ดึงออกเลยค่ะ นะคะ ถ้าเราใช้มือเนี่ยเราจะรู้ว่า เอ่อ รู้ รู้ความหนักเบานะคะ ว่า สามารถที่จะดึงหรือว่าถอน กาบใบของเขาได้หรือไม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้คือขาดค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ กบเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยคุยแล้วก็ ค่อยลอกออกมาใหม่ หรือว่าให้เขาเน่าเปื่อยผุพังนะคะ เน่าไปเองนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ โตเร็วค่ะ ออดิบดำ หรือว่าว่านสบู่เหล็กนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูถุงเงินถุงทอง อายุสี่เดือนนะคะ ที่ใบใหญ่โต ใบใหญ่ยักษ์นะคะ เพื่อนๆ สวยงามนะคะ ได้หลายใบด้วยค่ะ เข่งนี้ตอนนี้มีทั้งหมด ห้าใบนะคะ รวมหลอดหลอดใบใหม่ค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงเลยค่ะ ถุงเงินถุงทอง เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงแค่ต้นเดียวพอค่ะ เลี้ยงให้เขาแข็งแรง ให้เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ แล้วก็รอการขยายพันธุ์ เพิ่มจำนวนต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ รับรองค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงเข่งเดียวได้ แข็งแรง รับรองเพื่อนๆจะมีถุงเงินถุงทอง อีกเยอะแยะมากมายจากไหลของเขาที่ออกมานะคะ ไม่ต้องโหมกระหน่ำปลูกหลายๆเข่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้า มีวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์อย่างแม่ดอลล่านะคะ เลี้ยงแค่เข่งเดียวพอนะคะ แต่ถ้าจะทำเป็นฟาร์มเป็นสวนหรือขยายพันธุ์เพื่อขายอย่างเงี้ย ก็เลี้ยงหลายๆต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะ ความสวยงามใหญ่โตของไม้ใบที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ โดยเฉพาะถุงเงินถุงทองนะคะ ที่เติบโตแข็งแรงไม่มีปัญหาเรื่องใบยุบเร็ว รากเน่าใบเหลืองนะคะ ไม่ประสบปัญหาอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ